สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงเดือนตุลาคมปี 2566 ช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวมังกรบ้างมารับฟังกันค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ มาดูตำแหน่งดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรกันนะคะ ดาวตนุลักษ์ดาววาสนาของท่านก็คือตำแหน่งดาวเสาร์ค่ะ และดาวเสาร์มาสถิตอยู่ในภพเรือนการเงิน แต่ยังคงมีการพักองศานั่นหมายถึงอะไร หมายถึงชาวลัคนาราศีมังกร มีเกณฑ์ได้รับการเงินเก่าๆ เงินเก่าที่เคยเป็นเงินค้างไว้ หรือว่าอาจมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของมรดกต่างๆ เหล่านี้นะคะและเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพกดุมภะจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกร มีความ active ในเรื่องของการหาเงิน เพียงแต่ในช่วงที่ดาวมีการโคจรเดินถอยหลังก็ต้องบอกว่าท่านต้องผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของการที่จะ active เพิ่มพลังด้านบวกให้กับตัวเอง เพื่อช่วยให้กำลังของดวงดาวนั้นมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นค่ะทีนี้เจ้าเรือนการเงินเขายังคงมาสถิตในภพเรือนพันธุ กดุมภะพันธุหมายถึงการนำเงินไปลงทุนต่างๆ การทำอะไรให้เกิดความมั่นคง หรือการใช้จ่ายกับเรื่องของการเงิน ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านลักษณะต่างๆ เหล่านี้ เจ้าเรือนการเงินเขามาได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในภพเรือน ซึ่งทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาก็ถือว่าในช่วงระยะที่ราหูอยู่ในภพเรือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะเกิดความมั่นคงต่อดวงชะตาของท่านอย่างแน่นอนค่ะ และราหูเขายังคงสถิตกุมร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรเป็นราศีที่ค่อนข้างโชคดีค่ะ ถึงแม้ดาวพฤหัสจะโคจรเดินถอยหลัง แต่เขาถอยหลังคู่กับดาวตัวตนของท่านแสดงว่าจะเกิดโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน เกี่ยวข้องกับเรื่องในบ้านสินทรัพย์ต่างๆค่ะ บางท่านมีเกณฑ์หยิบจับหาอะไรในเรื่องของการสร้างสินทรัพย์ใหญ่ อาจจะซื้อของเข้าบ้านก็ได้นะคะ แล้วแต่พื้นดวงชะตาของแต่ละคนค่ะแต่ทีนี้เมื่อดาวสองดวงนี้เขาเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม และราหูกำลังจะย้ายเรือนมาสู่ภพที่3โยกหน้ากับลัคนาของท่าน ในช่วงระหว่างนั้นต้องบอกว่าใครที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือนช่วงระยะนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาคิดให้เยอะ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพันธสัญญาต้องระมัดระวังเมื่อดาวเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม ราหูกำลังจะยกมาสู่ภพเรือนแห่งการสื่อสารภพเรือนแห่งเอกสารสัญญาต่างๆ ความผิดพลาดก็สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน หากท่านมีการทำสัญญาทำเอกสารใดๆก็อาจจะมีเรื่องของ การทำอะไรแล้วไม่เคลียร์กับตัวเอง หรือว่าการทำอะไรแล้วอาจจะนำไปสู่เรื่องของความเสียหายในภายหลังได้ค่ะ เพราะนั้นสิ่งนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันค่ะ และหลังวันที่ 17 ไปแล้วนะคะ เมื่อราหูยกมาสู่ภพเรือนนี้ และพฤหัสของมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคในภพเรือนพันธุ ก็ต้องบอกว่าเกณฑ์ของความเจริญรุ่งเรืองสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรมาเต็มนะคะ ท่านจะใช้ในเรื่องของความอดทน การเรียนรู้ประสบการณ์เก่าๆในเรื่องการหารายได้ในเรื่องของการคอนแทค บางท่านที่เคยถูกหลอกมาก่อนหน้านี้ บางท่านที่เคยมีการเสียทรัพย์สินมาก่อนหน้านี้ ประสบการณ์เก่าๆของท่านจะนำมาซึ่งเรื่องของการนำมาวิเคราะห์แจกแจงแล้วเอามาใช้กับชีวิตประจำวัน ไม่ให้ทำความผิดเกิดซ้ำนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรดวงชะตาของท่านค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ และหลังวันที่ 23 ตุลาคม ดาวตัวตนก็จะมีการโคจรเดินหน้าปกติช่วงระหว่างนั้น การเงินการทองจะเข้ามาดีค่ะ เพราะว่าราหูเขาก็ย้ายเรือนไปแล้ว เสาสัมพันธ์ถึงพฤหัสส่งผลในเรื่องการเงิน ท่านใดที่ทำธุรกิจอสังหาหรือว่าสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ท่านใดที่มีการคิดหาสร้างบ้านสร้างรถซื้อรถลักษณะเหล่านี้มีเกณฑ์ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ดีค่ะและดาวพฤหัสได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ แล้วก็ปทุมเกณฑ์ องค์เกณฑ์หมายถึงเกณฑ์ของความรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าทำสิ่งใดก็จะมีสิ่งที่มาทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ดีนั่นเองค่ะ และอุดมเกณฑ์หมายถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารมักจะเกิดขึ้นบ่อยเพื่อนฝูงเข้ามาหา มีการพูดคุย มีการปฏิสัมพันธ์กันในเรื่องของการงานแล้วก่อเกิดเป็นโชคลาภ จะทำสิ่งใดก็มักมีเสน่ห์ แล้วก็บุคคลรอบข้างที่พบเจอท่านมักให้ความเคารพเชื่อถือในคำพูดของท่านเรียกว่าคำพูดการสื่อสาร ส่งผลให้เจ้าชะตานั้นนำพาชีวิตตัวเองไปสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ ทีนี้เจ้าบ้านเขาคือตำแหน่งดาวอังคาร ในวันที่ 1-3 ตุลาคม ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร พันธุมหาจักรสุภะหมายถึงเจ้าชะตามักได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ฝ่ายชาย จากเจ้านายจากผู้บังคับบัญชา อังคารกุมร่วมกับดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์ ก็อาจจะมีข้อติแย้งนิดนึงช่วงต้นเดือนนะคะ ระวังคำพูดการสื่อสารกับผู้ใหญ่ในบ้าน เพราะว่าพุธที่เขากุมร่วมเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริเกี่ยวกับการสื่อสารคำพูด ความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเกินไปค่ะ แต่สุภะได้ตำแหน่งมหาจักรการได้รับการยอมรับเชื่อถือ หรือว่าได้รับความไว้วางใจยังคงเกิดขึ้นได้ดีค่ะและในช่วงระยะ 1-3 วันแรกก็ระวังเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วยด้วยนะคะ เพราะว่าดาวมรณะเขาก็กลุ่มร่วมด้วยค่ะ ทีนี้ในวันที่ 3 ตุลาคม ดาวอังคารยกมาได้ตำแหน่งประเกษตรค่ะ อยู่ตรงข้ามบ้านของตัวเอง อยู่ในภพเรือนการงาน ช่วงระยะนี้ต้องบอกว่าวิธีการทำให้ดวงชะตาเข้มแข็งขึ้น ประหมายถึงของคนอื่น เรื่องของคนอื่น สิ่งอื่น การทำงานเป็นทีม การใช้ความสามัคคียังคงเกิดขึ้นได้ดีค่ะ การได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว อังคารเขาเล็งกับดาวพฤหัสเขาก็ยังคงได้ตำแหน่งดี อังคารเล็งกับดาวราหูได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุ ทำอะไรก็ไหลลื่นนั่นเองค่ะ ทีนี้ในวันที่ 15 ดาวพระพุธจะยกมากุมร่วมได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขและพุธมีการโคจรเร็ว พุธเป็นเจ้าเรือนอริ อริกุมร่วมอังคารแน่นอนว่าปัญหาเรื่องงานเกิดไหมเกิดค่ะ แต่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จากคนในบ้าน ชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างโชคดีที่เวลาท่านทำอะไรในช่วงระยะนี้มักได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ทั้งในเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวต่างๆ เพียงแต่ท่านจะต้องใช้คำพูดใช้วาจาที่สุภาพอ่อนโยนในช่วงระยะนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ในวันที่ 15 16 17 เมื่อดาวพระพุธยกมาตำแหน่งนี้ก็ยังคงเล็งกับดาวราหูเขาเป็นดาวคู่ศัตรู ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง ราหูเป็นดาวการเงิน พุธเป็นดาวอริ ระวังการสูญเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน ระวังเพื่อนที่ทำงานมาหยิบยืมหรือว่ามาหลอกล่อในลักษณะของการชักชวนให้ไปทำอะไรหรือว่าอาจจะมีการหลอกเงินของท่านลักษณะต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าทั้งเดือนเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าราหูเมื่อเขาย้ายเรือนมาอยู่ศาสตร์ชะ ศาสตร์ชะเป็นภพของคำพูดการสื่อสาร ก็มีเกณฑ์ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ เพราะว่าจากแรงการย้ายของดาวราหูเรียกว่าปรากฏการณ์ราหูถีบ ก็อาจจะเกิดแรงกระเพื่อมส่งผลให้ดวงชะตาของท่านนั้น มีในสิ่งที่อาจจะกระทบบ้าง เพราะนั้นก็ต้องระวังในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือน ในเรื่องของการโดนหยิบยืมเงินด้วยเช่นกันค่ะ และดาวอาทิตย์เขาก็ยกมากุมร่วมด้วยในวันที่ 18 ตุลาคม อาทิตย์ได้ตำแหน่งนิจซึ่งถือว่าดาวอ่อนกำลังมาก แต่มรณะเป็นนิจก็ถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับความเสียหายก็ไม่ได้เกิดขึ้นร้ายแรงมากนักนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าการทำงานเป็นทีมมักจะเกิดขึ้น อาทิตย์และพุธเขาเป็นดาวคู่วิชาการ เป็นดาวคู่นักปราชญ์ที่ส่งเสริมกันในเรื่องของสติปัญญาความคิดการกล้ากระทำลักษณะต่างๆเหล่านี้ ถึงแม้อาทิตย์จะอ่อนกำลังแต่อาทิตย์ในช่วงวันที่ 18 เมื่อราหูยกไปเขาจะเล็งกับดาวพฤหัสค่ะ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ก็จะมีเพื่อนฝูงที่เข้ามาส่งเสริม ท่านใดที่คาดหวังการเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไกล การโยกย้ายต่างๆ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ หรือว่าระบบงานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆ มักจะเกิดขึ้นได้ดีนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเลยที่จะเริ่มต้นที่จะทำอะไรเพียงแต่ 1 2 3 15 16 17 ระมัดระวังในเรื่องของการเสียเงินกับเรื่องการงาน บริวารต่างๆ มักเข้ามาเบียดเบียน แล้วก็เรื่องของคำพูดพูดจาให้ดีพูดจาให้อ่อนหวาน เรื่องต่างๆ เหล่านี้จะส่งผลให้เจ้าชะตานั้นได้รับผลกระทบที่ดีจากการได้เรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์นั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวศุกร์กันนิดนึงนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ก็ย้อนกลับไปดาวค่อนข้างมีความสัมพันธ์กันในลักษณะของการเงิน ดาวการงานมาเล็งกับดาวพระเสาร์ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้บริวารลูกน้องอาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนขัดอกขัดใจมาหยิบยืมเงินหรือว่าอาจจะทำงานต่างๆให้เกิดความเสียหายได้ เพราะว่าศุกร์มาอยู่ในภพมรณะ มีเกณฑ์ของการเสียเงินกับเรื่องของบริวารความผิดพลาดที่บริวารทำขึ้น หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆของท่าน ท่านจะต้องเปิดรับทัศนคติด้านบวก แล้วก็เปิดรับความรู้ใหม่ๆ ก็จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ทุเลาเบาบางลงนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ของการเสียเงินที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานค่อนข้างเกิดขึ้นชัดเจนค่ะ ก็ระมัดระวังในจุดนี้สิ่งต่างๆ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้แล้วก็ดาวพระพุธนะคะ ในวันที่ 1 ถึง 15 ก็อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตานั้นมีในเรื่องของความคิดมากกับเรื่องบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านเรือนที่จะเกิดขึ้นเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง พุธในตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาททำให้ขี้หลงขี้ลืมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องระมัดระวังในความคิดมากของท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูเจ้าเรือนปัตตนิกันบ้างเรื่องของคู่ครองคนรัก ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวจันทร์แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจร2วันครึ่งแล้วจึงย้ายไปแต่ละราศีดิฉันจึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสในการพยากรณ์แทนนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพพันธุในวันที่1ถึง17 ยังคงกุมร่วมราหูค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเกิดการกระทำที่ทำให้มีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นได้ เรื่องของปากเสียงเกิดขึ้นได้ในช่วงต้นเดือนแรกนั่นเองค่ะ คู่นี้เป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมก่อนราหูจะย้ายเรือนกระทบแน่นอนสำหรับทุกลัคนาราศีเลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะชาวราศีมังกร แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อราหูย้ายออกไป 1 ปีหลังจากนี้ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์จะพบเจอคู่แท้ คู่สติปัญญา คู่ส่งเสริมเรื่องของการงานเรื่องของความมั่นคงค่ะ และท่านค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ จึงไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูดาวตั้งรับเดิมด้วย ดาวตั้งรับเดิมจะเกิดจากการผูกลัคนาของท่านโดยการใช้วันเดือนปีเวลาแล้วก็จังหวัดที่ท่านเกิด เพื่อหาจุดกำเนิดองศาดวงดาวแต่ละดวง แล้วก็มีหลายท่านที่สับสนในเรื่องของลัคนาหรือราศีนะคะ หากท่านดูลัคนาหรือดูราศีท่านต้องเข้าใจก่อนว่านั่นหมายถึงสิ่งใดสำหรับดิฉันจะใช้ปฏิทินสุริยญาติในการผูกลัคนาค่ะ เพื่อหาจุดกำเนิดของดวงดาวแต่ละดวงและจะได้ทราบองศาดาวว่าดาวแต่ละดวงอยู่ในทิศทางใด มีการโคจรพักองศามีทักษะเป็นอย่างไรก็จะสามารถพยากรณ์ได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ สมมุติว่าชาวลัคนาราศีมังกรท่านผูกลัคนาแล้ว ดาวตั้งรับเดิมของท่านมีตำแหน่งดาวอาทิตย์และพุธอยู่ในภพศาสชะ ดาวอาทิตย์และพุธหมายถึงชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาได้ดีนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นคู่ดาวสติปัญญา แต่ทีนี้หลังวันที่ 17 เมื่อราหูเขาย้ายมาสู่ภพศาสชะ เกิดปัญหาแน่นอนค่ะ ราหูและพุธเป็นดาวคู่ศัตรู ราหูอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นคลาดในดวงชะตานะคะ เพราะนั้นในเรื่องการสื่อสารหลังจากที่ดาวราหูเขายกมา 1 ปีครึ่ง ต้องระมัดระวังทั้งเอกสารสัญญาเพื่อนที่จะหักหลังลักษณะต่างๆเหล่านี้ ดวงชะตารายบุคคลจึงมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ และสำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดี แล้วอย่าลืมดูตำแหน่งดาวจันทร์ในลัคนาเดิมสำหรับท่านที่ผูกลัคนาแล้วว่าเจ้าเรือนปัตตนิเขาอยู่ที่ไหน เขาไปเจอกับดาวดวงใดซึ่งโคจรมาสถิตอยู่ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้มาดูดาวศุกร์ประกอบค่ะ ศุกร์ใช้ทายหัวใจความรัก ดาวศุกร์เขาอยู่ในภพมรณะนะคะ ต้องบอกว่าภพเรือนนี้ก็ไม่ได้แย่ทั้งหมด เพราะว่าอยู่ในบ้านของดาวอาทิตย์ แต่ทีนี้เมื่อดาวศุกร์เขาเล็งกับดาวเสาร์เขาเป็นดาวคู่ขัดโชคลาภ เป็นดาวที่อาจจะทำให้สูญเสียการเงิน เป็นดวงดาวที่เมื่อใดที่ท่านมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ท่านจะเกิดในเรื่องของการเสียทรัพย์นั่นเองค่ะ และเป็นการขัดโชคลาภต่อกัน ก็มีเกณฑ์เสียเรื่องของการเงินในเรื่องความรักนั่นเองค่ะมีเกณฑ์ถูกหลอกการเงิน ระวังพวกที่เจอกันทางโซเชียล หรือว่าพวกที่เจอใครแล้วมาเอ่ยคำรักกับท่านมาทำให้ท่านถูกอกถูกใจแล้วมาหลอกลวงในลักษณะของการเงิน ต่างๆเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวศุกร์เขาเล็งกับดาวเสาร์ยังไม่ใช่เกณฑ์ชะตาที่ดีที่ท่านจะโฟกัสไปในเรื่องของความรักนะคะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรโฟกัสไปที่ความมั่นคงของดวงชะตาชีวิตของท่าน ท่านใดคาดหวังกับการสร้างเนื้อสร้างตัว ท่านใดคาดหวังจากการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับดวงชะตาชีวิตของท่าน หลังจากนี้ไปค่ะ รวมถึงหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายในเดือนเมษายนปี 2567 เมื่อมาอยู่ในภพปุตตะถึงแม้จะกุมร่วมกับมฤตยู การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ เตรียมตัวในลักษณะแบบนี้แล้วทำให้สิ่งต่างๆเกิดความมั่นคง แอคทีฟตัวเองให้มากค่ะ ท่านเป็นคนที่มีความอดทนสูงอยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ใช้สิ่งนี้ให้ถูกทางแล้วความสำเร็จรอท่านอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วย ท่านสามารถรับฟังดิฉันได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น และหากใครสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่างค่ะ สนใจร่วมบริจาคปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคกันมาได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านสำหรับชาวมังกรค่ะ สวัสดีค่ะ